จงเป็นแสงสว่าง เป็นแบบอย่าง จงเป็นความรัก จงเป็นผู้นำที่คุณเป็น ในฐานะที่เป็นแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ ที่มีรูปแบบอยู่ที่นี่ ให้ทุกคนได้สัมผัสกับแสง ความงาม ความบริสุทธิ์ของคุณ สิ่งเหล่านี้จะสะท้อนออกมา กลับคืนมา เพื่อจะได้สัมผัส ได้เห็นสิ่งนี้ และตระหนักในสิ่งนี้ ใช้ชีวิต ถือเอาสิ่งนี้อย่างเต็มที่ ตามที่พวกเขาตัดสินใจ เลือก ในฐานะผู้เป็นแนวทาง เราจับมือกัน เราทำสิ่งนี้ร่วมกัน ในฐานะแสงสว่าง และในฐานะความรักที่บริสุทธิ์ที่เราแต่ละคนเป็น ในฐานะที่เป็นผู้เป็นแนวทาง เราถือเอาสิ่งใหม่ เราถือรหัสเทมเพลตสำหรับโลกใหม่ ภายในประเทศของเรา เราต่างก็นำสิ่งเหล่านี้ออกมา พร้อมกับทุกสิ่งที่เราเป็น บรรลุและกระทำ ทั้งชีวิตการดำรงอยู่ของเรา คือการรับใช้มวลมนุษย์ไกอา และทุกสิ่ง แต่ไม่ใช่อย่างที่มนุษย์จะรับรู้ ในฐานะที่เป็นจิตวิญญาณแห่งแสงที่เป็นตัวตน จิตวิญญาณแห่งดวงดาว เราได้รับการนำทางผ่านการเชื่อมต่อวิญญาณ แหล่งกำเนิดแสงบริสุทธิ์อันลึกล้ำ ซึ่งยึดเหนี่ยวแน่นจากภายในส่วนลึก เราทำตามที่เราเห็น ตามที่ตกลงกันในระดับจิตวิญญาณ และเราทำสิ่งนี้ทุกวัน ผ่านการมีอยู่อันศักดิ์สิทธิ์ของเราเอง โดยสร้างความแตกต่าง และแสดงวิธีการในฐานะผู้นำทางและผู้รักษาประตู ดูแลกริดที่นี่ เราให้ความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆ และทำงานร่วมกัน โดยที่แต่ละคนพร้อมที่จะทำหน้าที่ของตน ในฐานะด้านตัวตนที่สูงกว่า ในความสามัคคีที่สวยงาม ในความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันของจิตสำนึกที่สูงขึ้นสูงสุด ที่ซึ่งเราเป็นสนามที่เป็นปึกแผ่นของการขยายสติควอนตัม ในวงเล็บข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ร่วมกับไกอา เรากำลังเสร็จสิ้นกระบวนการเขียนเทมเพลตใหม่ ซึ่งมีการดำเนินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม เป็นปีที่ซีเรียสพอทัน วันที่ 3-4 กรกฎาคม เปิดให้ใช้รหัสเหล่านั้นสำหรับทุกคนที่เป็นจุดสุดยอดของเกตเวย์ รหัสจำนวนมากที่มาบรรจบกันในทุกตอน เราอยู่ตรงกลางของการผกผัน พลิกต่อไป ซึ่งจะใช้เวลา 3 วันจึงเสร็จสมบูรณ์ในวันที่ 15 กรกฎาคม เป็นตัวบ่งชี้การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ซึ่งเราจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปของการเพิ่ม การไหลเข้าของแสง และรหัสแสงแม่แบบโลกใหม่ ซึ่งมีความสำคัญสำหรับการเปลี่ยนผ่านของดาวเคราะห์ที่กำลังดำเนินอยู่ โดยในช่วงครึ่งหลังของกรกฎาคม จะมีมากขึ้น ในขณะที่เราดำเนินการขนส่งที่มีประสิทธิภาพผ่านประตูสิงโต นี้เป็นเพียงบางส่วนจากช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ความเป็นผู้นำเข้ามาโฟกัสใครบ้าง ที่ยอมให้เป็นผู้นำ สิ่งนี้จะนำไปใช้กับทุกสิ่งในระดับหลายมิติ และทุกความจริงทั้งภายในและภายนอก วงเล็บหมายเหตุนะคะ อัตราจะไปทางเดียว ในขณะที่อัตราที่สูงขึ้นด้วยการเลือกอย่างสมบูรณ์ต่างกันที่เส้นทาง รหัสศักดิ์สิทธิ์มีพลังและบริสุทธิ์ ซีเรียสเกตเวย์เพิ่มสิ่งเหล่านี้โดยเปิดกว้างเข้าถึงโลกใหม่ หรือสวรรค์ ภายในทั้งหมดที่เปิดกว้างสำหรับสิ่งนี้ จะยังคงทิ้งระเบิด น้ำท่วม และเขียนความจริงขึ้นมาใหม่ จากภายใน 1 กรกฎาคม ทำให้เกิดการเปิดกว้างมากขึ้น และดำเนินต่อไป ผ่านประตู ไลออนเกต สตาร์เกต ขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึก ครั้งใหญ่ ทั่วทั้งกลุ่มต่างๆ วัฏจักรพลังยังคงเพิ่มขึ้นในความเร็วรอบทั้งหมด มองเห็นได้ในรูปแบบต่างๆ อากาศเป็นเพียงหนึ่งในนั้น และจะสัมพันธ์กับสภาพอากาศภายในของแต่ละคน จิตสำนึกที่สูงขึ้นตอนนี้อยู่ในระดับแนวหน้า สิ่งนี้มีผลกระทบอย่างมาก เนื่องจากวิสัยทัศน์ในการมองเห็น และสร้างความเป็นจริงของโลกใหม่เกิดขึ้น จากสิ่งนี้ หัวใจของตัวตนที่สูงขึ้น แต่ละคนต้องเปิดและออนไลน์ก่อนสำหรับสิ่งนี้ การอัปเกรดทางกายภาพและการเขียนซ้ำ สิ่งเหล่านี้แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน เนื่องจากการไหลเข้าเพิ่มจำนวนความแข็งแกร่งของความถี่แสง รหัสที่เราแต่ละคนกำลังรวมเข้าด้วยกัน ในกรณีที่ร่างกายมีความหนาแน่นจะค่อนข้างรุนแรง ความรักในตนเอง การดูแลตนเอง และการสนับสนุนร่างกายของเรา ในขณะที่ร่างกายแสง รวม ผสาน รหัสตัวตน จิตวิญญาณ แหล่งที่มาที่สูงขึ้น จะช่วยบรรเทาผลกระทบ ในที่ที่บาดแผลลึก และโปรแกรมต่างๆยังคงอยู่ ร่างกายมีการปรับแต่งมากมายที่ต้องทำ การต่อต้าน ความตึงเครียด หรือการตัดสินเกี่ยวกับเรื่องนี้ และจำเป็นต้องรู้ก่อนจะสร้างการต่อต้านในระบบกล้ามเนื้อ ระบบกริด และเพิ่มปริมาณของความรู้สึกไม่สบาย ความเจ็บปวดที่ได้รับ ความทุกข์อยู่ในจิตใจ ดังนั้นมุมมองที่เปลี่ยนไป และวิธีที่เราทักทายทุกคนจึงสำคัญเกินกว่าที่เราจะสัมผัสได้ทั้งหมด ผ่อนคลาย หายใจ ให้เกียรติ สนับสนุน และยอมจำนน เพื่ออาบแสง แสงสว่าง ท่วมด้วยแสง เนื่องจากกายแสงของคุณ รู้วิธีทำทั้งหมดนี้ เพื่อคุณ เพียงแค่ฟัง และดูว่าคำแนะนำภายในของคุณเองสำหรับสิ่งนี้คืออะไร จงเปิดใจรับสิ่งใหม่ทั้งหมด และพร้อมที่จะทำตามที่คุณได้รับคำแนะนำ เห็น ถูกแสดง ในขณะที่ตัวตนที่สูงขึ้นของคุณนำทางตัวตนที่ต่ำกว่า กลับสู่ความเป็นหนึ่งเดียว ความเป็นหนึ่งเดียว และการดำรงอยู่ของแผ่นดินโลกใหม่ ซึ่งทั้งหมดคือความรักที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่เราแต่ละคนต้องโอบรับ ให้เกียรติ และยอมให้เกิดขึ้น จะมีการเคลื่อนตัวจำนวนมาก เนื่องจากแต่ละระบบจะยกเลิกการทอระบบแมทริกซ์แบบทอภายในที่อยู่ภายในรูปแบบร่างกาย และทุ่ง การเลิกลานี้อาจรุนแรงมากในครั้งแรก ในบางครั้ง เนื่องจากสิ่งใหม่ก่อตัวขึ้น เมื่อตายละลาย รื้อถอน ชำระ แบบเก่า และทำให้สมดุลของความถี่สูงเหล่านี้ทั้งหมด ทำให้เสถียร และขยายออกทั้งหมด ต้องการให้แต่ละด้านของมาสเตอร์ออกมา การสร้างความเป็นจริงใหม่ทั้งหมดนั้น ใช้รหัสแสงและแสง เนื่องจากรหัสเหล่านี้ถูกปลดล็อกจากส่วนลึกภายใน และนำไปใช้ผ่านการสร้างความเป็นจริง ที่ขยายโดยจิตสำนึก การยึดทั้งหมดไว้ในสถานที่นั้น เป็นสภาวะของจิตสำนึกที่สูงขึ้น และขยายตัวมากที่สุด ควอนตัมของแต่ละคน สภาวะของคลื่นสมองมีความสำคัญมากกว่า เมื่อพูดถึงเรื่องหลายมิติ และการเข้าถึงขยายการรับรู้ของสิ่งมีชีวิต ร่างกายทั้งหมดต้องบรรลุสภาวะคลื่นสมองที่สูงขึ้น ความถี่สูงพิเศษเหล่านี้ จงใจทำลายสถานะของคลื่นสมองส่วนล่าง เพื่อให้สามารถเข้าถึง เปิดใช้งาน และบรรลุสภาวะของจิตสำนึกที่สูงขึ้นได้ สภาวะการตื่นหรือหลับ และการพลิกกลับของความเป็นจริง ความฝัน ภาพลวงตา ไทม์ไลน์ สัมพันธ์กับสภาวะการทำงานของคลื่นสมอง ยิ่งความถี่สูงเท่าไหร่ ร่างกายก็จะยิ่งปรับตามนี้มากขึ้นเท่านั้น การเปลี่ยนสถานะการทำงานของจิตสำนึกโดยสมบูรณ์ นี่คือจุดที่การเปลี่ยนแปลงสถานะการนอนหลับทั้งหมดเกิดขึ้น และการตื่นขึ้นของการหลับลึก และสภาวะความฝันที่ชัดเจน ช่วยให้การขยับตัวเช่นกัน การเข้าและออกจากสถานะเชิงเส้น ไม่เชิงเส้น ต่อเนื่องกันจนกว่า จะสามารถปรับให้เข้ากับสภาพและเรียนรู้การทำงานที่แตกต่างจากแต่ละสถานะได้ จำเป็นต้องพักผ่อนอย่างมาก การเคลื่อนไหวของร่างกายจะแตกต่างออกไปเมื่อผสานรวม และวิธีที่เราใช้พลังงานของเราเปลี่ยนแปลงมีความสำคัญมากขึ้นด้วย ด้านอัตตาของมนุษย์จะต้องถูกลดทอนลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการเขียนโปรแกรมนั้นลึกซึ้งและแข็งแกร่ง การเขียนแม่แบบร่างกายใหม่จะเกิดขึ้นได้ง่าย เมื่อแง่มุมของมนุษย์ไม่อยู่ในการต่อต้านการควบคุมอีกต่อไป กายแสงคลื่นสมองแกมมา ซีเรียสเป็นมุมมองของตัวตนที่สูงขึ้น ซึ่งปลดล็อกความถี่มิติที่ 6 ภายใน จากนั้นสิ่งเหล่านี้จะปลดล็อกจิตสำนึกพระเจ้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขจัดความบิดเบี้ยวครั้งใหญ่ ทำลายสิ่งเก่าด้วยพลังและความรัก และวางรากฐานสำหรับการสร้างความเป็นจริงของแม่แบบโลกใหม่ เนื่องจากเรามีกลุ่มทั้งหมดที่ยอมรับแง่มุมเหล่านี้ของตัวเราเองมากขึ้น รหัสที่หลั่งไหลเข้ามา ซึ่งกระตุ้นระดับจิตสำนึกให้แข็งแกร่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงส่วนรวมที่ทรงพลัง จึงกำลังดำเนินอยู่ ซีเรียสคือแง่มุมที่ทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้น แต่ละย่างก้าวไปสู่บทบาท การบริการที่สูงขึ้นอย่างมีสติสัมปชัญญะ ผ่านพลังภายในอันยิ่งใหญ่ และระดับใหม่ของความซื่อตรงของวิญญาณที่ไม่เคยมีมาก่อน สิ่งเหล่านี้ตรงกันข้ามกับความเชื่อวิถีทางของมนุษย์ พวกเขาสลับขั้วโดยตั้งใจ และมีพลังมหาศาล ความสะดวกเช่นกัน มุมมองมิติที่ 6 นี้ กระตุ้นเมอร์คาบาของแต่ละคน เพื่อสร้างผ่านการกระทำที่มีจิตสำนึกที่สูงขึ้น ซึ่งจะรีเซ็ตความเป็นจริง จากเส้นฐานใหม่มิติที่ 6 ขึ้นไป ในขณะที่ยึดรหัสมิติที่สูงขึ้น ผ่านการกระทำทางร่างกาย สิ่งนี้จะเริ่มต้นความเป็นจริง ในมิติที่สูงขึ้น เพื่อเริ่มปรากฏออกมา ในขณะที่เมอร์คาบา การขึ้นสู่ร่างกายของแต่ละคนเสร็จสมบูรณ์ เทมเพลตนี้ใช้เวลามาก ในการสร้าง เนื่องจากทุกการปฏิบัติคือสิ่งที่เปิดใช้งาน สร้างกายแสง ดังนั้นการยอมจำนนต่ออัตตา จึงเป็นสิ่งจำเป็น เช่นเดียวกับการกลับขั้วของพลังงานแต่ละชนิด โดยมีสติ ซึ่งยังคงมีความแตกต่างอยู่ภายใน การเปิดใช้งานและใช้งานรหัสสตาร์เกตเฉพาะเหล่านี้ รหัสพระเจ้าจะย้อนกลับ และกลายเป็นรหัสของพระเจ้า การเปิดใช้งานจิตสำนึกพระเจ้า เมื่อการบิดเบือนอย่างใหญ่หลวงของไทม์ไลน์ การมีอยู่ทั้งหมดถูกล้างออกจากรหัสนี้ และโครงร่างร่างกายแม่แบบด้วย รหัสจิตสำนึกแห่งพระเจ้า แหล่งที่มาเหล่านี้เปิดใช้งาน ความสามารถของแต่ละคนในการสร้างความเป็นจริงใหม่ทั้งหมดตามนี้ รหัสคอนเวนเจอร์เปิดใช้งานและสิ้นสุดเร็วขึ้นในแต่ละจุดศูนย์ทันที ข้อควรจำ ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการแบบออร์แกนิก ซึ่งเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อหัวใจสากลบริสุทธิ์สูงกว่าของเราเปิดออก และร่างกายของเราเริ่มออนไลน์ ด้วยสภาวะจิตสำนึกที่สูงกว่า กายแสงของเราจะทำทุกอย่างเพื่อเรา ขึ้นอยู่กับเราที่จะจัดลำดับความสำคัญใหม่ และให้เกียรติกายแสง วิญญาณ การนำทางของตัวตนที่สูงขึ้น ตามที่นำเสนอร่างกายของเรา เป็นภาชนะดินของเรา เป็นที่ที่เราสัมผัสสวรรค์ภายในครั้งแรก เมื่อเราปรับตัว และยอมให้ตนเองสัมผัส และได้ยินฮาร์โมนิกอันศักดิ์สิทธิ์ของ New Earth ร่างกายจะเริ่มปรับอย่างต่อเนื่อง ให้เกียรติกระบวนการอันศักดิ์สิทธิ์นี้ มันจะเป็นความท้าทายสำหรับด้านมนุษย์ของคุณชั่วขณะหนึ่ง เนื่องจากการเชื่อมต่ออันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ สร้าง เสริมสร้าง คุณสร้างความสัมพันธ์ใหม่ของความไว้วางใจ การฟังการให้เกียรติจากส่วนลึกภายใน กับตัวตนที่สูงกว่าของคุณ จักรวาลทั้งหมด ร่างกายของคุณจะเคลียร์โปรแกรมอยู่เสมอ แต่วิธีจะเปลี่ยนไปตามทาง เนื่องจากร่างกายของคุณสามารถเก็บแสงความถี่สูงไว้ได้มากขึ้น ผู้คนจำนวนมากขึ้น ตระหนักว่าเป็นมุมมองของตัวตนที่สูงขึ้น อาศัยจิตสำนึกแห่งโลกใหม่ และตัวตนที่ต่ำกว่า ด้านอัตตา ที่อาศัยจิตสำนึกของโลกเก่า และเพื่อที่จะเปลี่ยนไทม์ไลน์ที่สั่นสะเทือน กระฉับกระเฉง การเปลี่ยนแปลงภายในที่สมบูรณ์จะต้องเกิดขึ้น เมื่อทั้งหมดรวมเป็นหนึ่งเดียว สหภาพภายในอันศักดิ์สิทธิ์รวมเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งจะสร้างอำนวยความสะดวกให้กับประสบการณ์ภายนอกเพื่อให้ได้รับการปรับแนว เป็นผ่านสิ่งนี้ จดจำ ขั้นแรก เข้าถึงสภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้น การทำสมาธิ การเชื่อมต่อผ่านธรรมชาติ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ วิธีการอื่นๆที่เหมาะสมกับคุณ ถือการสั่นสะเทือน ความรู้สึกนานพอ ที่ร่างกายของคุณจะทำงานจากความถี่นี้ได้ง่ายขึ้น อาจจำเป็นต้องพักผ่อน ธรรมชาติ นอน การอยู่คนเดียว หรือหยุดทำงาน ดำเนินชีวิตด้วยความตระหนักรู้ สติสัมปชัญญะที่กว้างขวางนี้อย่างเต็มที่ ร่างกายพลังงานแสง วิญญาณจะทำสิ่งที่จำเป็น ในการเข้ารหัสและเขียนใหม่ ซ่อมแซม ปรับเทียบใหม่ ปรับแต่งใหม่ และประสานใหม่ทั้งหมดตามความถี่ที่สูงขึ้น เพื่อให้ร่างกายทำงานแตกต่างกัน และมีความสอดคล้องกันมากขึ้นกว่าเดิม เช่นเคย ยังมีอีกมากเสมอ และฉันรู้ว่าตอนนี้ก็เพียงพอสำหรับการแบ่งปันในข้อความนี้ ด้วยความรัก ความซาบซึ้ง และความกรุณาต่อคุณ และทุกคนกับการอุทิศตน และการสถิตอยู่ของพระเจ้าที่นี่